ไปติดตามบรรยากาศการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญนะครับวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเริ่มต้นกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับการได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและวันอนุรักษ์มรดกไทยนะครับ เช้าและว่าครับเวลา 10:09 น.ที่ศูนย์กลางการประชุมสัมมนาภาคใต้ตอนบนภายในศูนย์ราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและวันอนุรักษ์มรดกไทย 2 เมษายน 2567 ครับ
ค่ะโดยกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและวันอนุรักษ์มรดกไทยแรกตะวานีนะคะนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการจำนวน 94 หน่วยงานเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญนี้โดยพิธีค่ะก็เริ่มที่นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งท่านก็เป็นประธานในพิธีค่ะได้วางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จากนั้นได้กล่าวถวายพระพรชัยมงคล วงดนตรีไทยโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำผู้เข้าร่วมพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเทพระองค์ทรงเอาพระทัยไสและประกอบพระราชกรณียกิจหน่อยใหญ่โดยพระวิริยะอุตสาหะและมีพระราชจริยวัตรด้านการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมของชาติเป็นแบบอย่างแก่เยาวชนและคนในชาติได้ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการสร้างสรรค์และทำรงรักษามรดกวัฒนธรรมไทยให้อย่างยืนสืบทอดสู่ลูกหลานไทยนะครับซึ่งรัฐบาลประกาศให้วันที่2 เมษายนของทุกปีเป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย โดยกิจกรรมดังกล่าวนี้ก็มีวงดนตรีของโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีเข้าร่วมบรรเลงดนตรีเพื่อน้อมถวายความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อีกด้วยครับ
ค่ะ